พอแต่ผมได้รับคำแนะนำจากเพื่อนช่างนะครับ บอกว่าปั๊มเบรกน่าจะค้าง ผมก็ได้ถอดออกมานะครับ ถอดปั๊มเบรกออกมาเบิ่ง มาเช็คเบิ่งนะครับ ก็ถอดหมุนๆ ไปตะพื้นนะครับ ขอให้มันออกครับ โอ้ เป็นขี้เมี่ยง ผ้าเบรกเป็นขี้เมี่ยงแน่ อิหยังแน่นะครับ แล้วก็เหลือคาลิปเปอร์เบรกครับ ผมก็ได้เอาคาลิปเปอร์เบรกตอกปางๆ ออกนะครับ ติดคักขนาดครับ คาลิปเปอร์เบรกครับ ถอดออกครับ ปังปัง ตีออกนะครับ ออกมาแล้ว โอ้โหครับ นี่ครับ เหนียวคักขนาดครับ แล้วก็ทำความสะอาดขัดครับ พอแต่ว่าขัดเสร็จแล้วก็เอาเข้าไว้คือเก่านะครับ แล้วก็ขัดผ้าเบรกนะครับ ไหนๆ ก็ถอดแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยเลยครับผม แล้วก็ลองประกอบเบิ่งนะครับ ครับ นี่ก็ถือว่าสำเร็จนะครับผม ขอบคุณเพื่อนช่างนะครับผมที่แนะนำ